พาไปดูนะครับผู้ปกครองของเพื่อนนักเรียนหญิงชั้นม .หก ครับร้องขอความช่วยเหลือว่ามีเด็ก ม .หก ถูกลุงเขยล่วงละเมิดข่มขืนนะฮะตั้งแต่เด็กเรียนอยู่ม สาม
โอ้โฮ
ผ่านมาสามปีกว่าครับพยายามข่มขืนเรื่อยมาสุดท้ายเด็กทนไม่ไหว
อืม
บอกป้าแล้วแต่ป้านิ่งเฉยสุดท้ายต้องขอความช่วยเหลือผู้ปกครองของเพื่อนอีกทีหนึ่งนะแล้วก็เด็กมีการถ่ายคลิปขณะลุงเขยพยายามลวนลามด้วยไปชมคลิปกันฮะ
โอ้ยไม่เข้า
นี่ มึงเยอะแล้วนะมึงไปให้
โอ้ย
ให้ใครเนี่ย
โอ้ย
หืม
เนี่ยพยายามจับขาลูบขาเด็กก็พยายามปัดป้องแล้วก็แอบถ่ายคลิปเอาไว้ น้องเขาบอกว่าคลิปนี้เพิ่งจะถ่ายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ยี่สิบ มกราคม พยายามลวนลามเธอ เธอก็เอาคลิปนี้ส่งต่อให้กลุ่มเป็นหนึ่งให้มาช่วยเหลือ และบอกไม่ได้มีแค่คลิปเดียวนะฮะยังอัดคลิปเสียงขณะที่ลุงเขยพยายามจะลวนลามแต่โดนเธอไล่แต่ลุงเขยก็ยังตื้อเรื่อยๆแล้วบอกว่า ได้ก่อนแล้วจะไม่ยุ่ง
โอ้โฮ
ไปฟังดูฮะ
อยู่ไปอยู่ไปไกลนิ่งไป
ได้ก่อนแล้วจะไม่ยุ่ง
โอ้ย
ได้ก่อนแล้วจะไม่ยุ่งไม่กวน ได้แล้วจะไม่กวน ขอฮิตหนึ่งจะไม่กวน
โอ้
อืม
เนี่ยฮะได้ก่อนแล้วจะไม่ยุ่งไม่กวน เคสนี้ฮะเกิดขึ้นกาญจนบุรี วันนี้กลุ่มเป็นหนึ่งรวบรวมหลักฐานและพาเด็กม .หก ไปพบเจ้าหน้าที่พม.จังหวัดเมื่อช่วงเที่ยงนะครับวางแผนช่วยเหลือแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับลุงเขยที่สภ.ท่าม่วง ขณะที่คุณต้นอ้อประธานกลุ่มเป็นหนึ่งนางสาวชลิตาพลมาศบอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้เสียหายอายุสิบแปดว่าถูกลุงเขยอายุสี่สิบสี่ที่เลี้ยงดูมาลวนลามด้วยการจับเนื้อต้องตัวและเห็นบอกว่าจับเนื้อต้องตัวมาตั้งแต่เธอจำความได้เลยฮะ คือจับมาตั้งแต่ป สามฮะ นอกจากนี้พยายามอนาจารมาตลอด หากขัดขืนก็จะโดนทำร้ายร่างกายด้วยการตบตี จนกระทั่งช่วงที่ผู้เสียหายเรียนอยู่ม สาม อายุสิบห้า ลุงเขยก็ข่มขืนกระทำชำเราจนสำเร็จ
อืม
ผู้เสียหายพยายามต่อสู้ขัดขืนแต่สู้แรงไม่ได้เนื่องจากลุงเขยเนี่ยล็อกแขนล็อกขาไว้ หลังจากก่อเหตุเสร็จยังบอกว่าหากพลาดท้องนะ ให้ดูดีๆนะอย่าพลาดถ้าพลาดจะโยนความผิดให้กับผู้ชายที่มาคบกับเธออยู่
โอ้โฮ อย่างงี้เลยนะ
นี่ฮะ
อืม
หลังจากนั้นลุงเขยพยายามก่อเหตุซ้ำแต่ผู้เสียหายขัดขืนดิ้นหลุดมาได้บางครั้งหนีออกไปนอกบ้านบางครั้งไปหลบซ่อนในห้องน้ำ เรื่องนี้เคยเล่าให้ป้าฟังแล้วแต่ป้าก็เหมือนกับไม่ได้ทำอะไรมากแค่ไปว่าลุงเขยแล้วก็ปล่อยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ
พอเป็นอย่างนี้ลุงเขยมันก็ทำเรื่อยๆนอกจากนี้ลุงเขยพยายามคุกคามชีวิตสอดส่องตรวจดูมือถือของเธอด้วย หากรู้ว่ามีผู้ชายมาจีบมาคบจะแสดงอาการหึงหวง แล้วก็ด่าทอ อย่างเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมาครับช่วงปีหกหก ไปแจ้งให้ครูที่ปรึกษาทราบ ตอนนั้นบอกครูแค่ว่าโดนทุบโดนตีและถูกจับเนื้อต้องตัวไม่กล้าบอกว่าโดนข่มขืนเพราะว่าอาย ครูที่ปรึกษาก็พาไปคุยกับครูฝ่ายปกครอง มีการให้เยี่ยมบ้านผู้เสียหายเพื่อมาดูลาดเลา หลังจากนั้นเรื่องก็เงียบ จนกระทั่งวันนี้ทนไม่ได้จึงตัดสินใจมาร้องให้กลุ่มเป็นหนึ่งช่วยฮะ
น้องเจอมาตั้งแต่ตอนอายุป สาม ที่น้องจำความได้ แต่ตอนนั้นน้องไม่รู้ว่าสิ่งที่ลุงทำเนี่ย คือเหมือนการล่วงละเมิดอะค่ะ เหมือนการแบบอนาจารอะไรเงี้ยน้องไม่รู้ พอน้องโตขึ้นหน่อยน้องเรียนสุขาศึกษา น้องเลยรู้ว่าสิ่งที่ลุงทำเนี่ย มันไม่ปกติแล้ว มันเป็นแนวชู้สาวแล้ว ก็ กอดจูบลูบคำอะซึ่งเด็กตอนนั้นเขาคิดว่าอ๋อลุงรักเขา แต่พอเขาโตขึ้นแบบเด็กมันเป็นสาวเนาะด้วยทุกวันนี้วิวัฒนาการโลกเรามันมี Social Media ก็ทำให้เขารู้มากขึ้นแล้วก็การศึกษาทำให้เขาอันนี้อันนี้สำคัญมากเลยนะที่น้องน้องเข้าใจตรงนี้ว่าเออมันไม่ปกติ แต่ว่าลุงเนี่ยมาทำสำเร็จตอนน้องอยู่ม สาม กำลังจะขึ้นม สี่ ก็คือล่วงละเมิดเลย ล่วงละเมิดเลยค่ะก็คือน้องขัดขืนไม่ได้เพราะว่าเขาล็อกแขนล็อกขา อ่าหลังจากนั้นมาเราถามว่าแล้วป้ารู้ไหมตอนแรกป้ายังไม่รู้ป้ามารู้หลังจากที่เกิดเรื่องประมาณ สองสาม วันซึ่งป้าถามเองว่า มีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเห็นน้องเนี่ยซึม อ่าน้องก็เลยเล่าให้ฟังแต่พอเล่าให้ฟังแล้วก็เขาแค่ก็ไปด่าลุงเฉยๆว่า อย่าไปทำอีกนะอย่าไปทำอย่าไปทำหลานอีกอะไรเงี้ยอย่าไปทำบ่อยนะอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เอ๊ะทำไมไม่แจ้งความหรือไม่ช่วยอะไรหลานเลย
นี่ฮะหลังจากที่ผู้เสียหายแจ้งความแล้วสภ.ท่าม่วงเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะตำรวจชุดสืบเนี่ยก็ลงพื้นที่นะครับไปเชิญตัวลุงเขยมาแล้วฮะอายุสี่สิบสี่ปีมาสอบปากคำที่โรงพักลุงเขยก็มานะครับแต่พอมาเจอผู้สื่อข่าวเนี่ย
อืม
นะฮะก็ปฏิเสธอย่างเดียวนะฮะบอกไม่ได้ทำอยากให้หลานสาวเรียนหนังสืออย่างเดียวพยายามถามลุงเขยในเรื่องคลิปว่ายังไงคลิปลูบขาว่ายังไงลุงเขยก็หันมาดูคลิปแต่ไม่ตอบอะไรเลยนะฮะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปสอบปากคำลุงเขยก็ไม่พูดอะไร
อืม อืม
ลุงเขยก็ปฏิเสธอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเห็นตำรวจล่าสุดบอกว่าเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบปากคำและเจ้าตัวยังให้การปฏิเสธนะครับ
ป้าเนี่ยเห็นบอกว่ามีร้องหงร้องไห้เลยนะบอกดูแลมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ยืนยันว่าไม่รู้มาก่อน อ้าว
อืม
แต่หลานเขาบอกว่าบอกป้าป้าไม่จัดการเลย
นั่นน่ะสิ
โอ้โห